สียงเลย สตาร์ทมือสตาร์ทได้นะแต่แบตเตอรี่ไม่พอผมต้องใช้สตาร์ทเท้า คือแบบ คือแบบเดินแบบเนียนๆเลยนะครับ แบบ เหมือนเวฟร้อยสิบหัวฉีดทั่วไปเลย เดี๋ยวผมจะเบิ้ล เสียงเสียงนี้ไม่อยากให้จะสืบเลยนะครับ เบิ้ลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวผมเบิ้ลแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองตัด จะลองตัดว่ามันจะตัดไหม เอาไปลองตัดเลยเนาะ ลองตัดลองดูเนาะมันจะตัดให้อยู่ ตัดอยู่นะครับตัดอยู่ กล่องตัด อย่าเพิ่งตัดเลยอย่าเพิ่งตัดคลิปกล่องก็เป็นกล่องเวฟร้อยสิบ เวฟร้อยสิบไอ รถคันนี้เป็นหัวฉีดแต่มันตัดได้ปกติ คือแบบระบบคือแบบเขาเซตมาแบบ คือล้อไม่ลงไม่เหล็กอะไรที่เขาหามาแบบเป๊ะมากครับเหมือนเวฟร้อยสิบหัวฉีดทั่วไปเลย เพราะว่าตัดก็ตัดได้เมื่อกี้ ผมว่าผมว่าแรงเลยแหละ แต่ถ้าถ้าสำหรับใครที่ ถ้าถ้าใครสนใจที่จะซื้อก็สองหมื่นห้าพันครับคันนี้เอาไปได้เลยเอกสาร เล่มเขียว เล่มเขียวสำเนาบัตรประชาชน ป้ายหาย ถ้าใครสนใจก็สามารถ ติดต่อได้โดยตรง ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจมินสั่งลุยครับ สำหรับคันนี้ก็ผมว่าจบนะถ้าเอาไป remap เพิ่มถ้าจะให้มันเดินหอบก็ หรือว่าถ้าจะเอาไป remap เพิ่มกำลังม้ามันมันแรงแล้วผมว่าขนาดนี้มันก็สมบูรณ์แล้วอะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็น